สวัสดีครับช่อง YouTube นะครับวันนี้เรามาถ่ายทอดสดนะครับจะลูบเทือกให้ดูนะครับทางนี้เมื่อเช้าตีเทือกไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครติดตามไม่ทันนะครับดูได้ที่นะครับช่อง Facebook นะครับ วันนี้เราจะลูบเทือกให้ดูนะครับ เราติดไม้ปรับระดับนะครับหลังจากที่เราใช้ขลุกตีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการลูบต่อเลยครับ นี่นะครับ ดูการเลี้ยวนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชักร่องกันต่อนะครับ ใครที่เข้ามาก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะพยายามปรับให้ตรงนะครับ ถ้าสัญญาณเสียงชัดนะครับ กดไลค์มาได้เลยครับ นี่นะครับรูปครับ ก็ในหนึ่งคันสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับโดยเฉพาะนาตมนี่ครบทุกขั้นตอนในการทำนาตมเลยนะครับ ดูการใส่ตัวชักร่องนะครับ นี่คือการใส่ตัวชักร่องนะครับ ใส่เข้าไปได้ในนี้เลยนะครับจากใส่กับไม้ปรับระดับได้เลย เพื่อทำการชักร่องต่อนะครับ
จริงๆแล้วจะต้องทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่ง
นะครับในช่างสำเริงเมื่อกี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เราลูบเทือกเสร็จนะครับเราต้องทิ้งไว้ประมาณ สักหนึ่งคืนเพื่อให้ดินมันอยู่ตัวนะครับแล้วก็เราก็ถึงมาชักร่องรีดน้ำได้ต่อนะครับ แต่อันนี้เราทำให้ดูเห็นเลยนะครับก็อาจจะดินอาจจะไม่ได้สวยเหมือนทิ้งไว้ตอนหนึ่งคืนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์กันเลยนะครับใครที่ดูสดอยู่นะครับตอนนี้ ในตัวนี้เขาเรียกติดอุปกรณ์นะครับในการชักร่องนะครับ ติดเข้าไปในไม้ปรับระดับเลยครับง่ายๆนะครับ นะฮะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าที่เกษตรกรที่ทำนาตมอยู่แล้วนะครับก็1คันครบเลยครับสำหรับการทำนา นะฮะไม่ว่าจะเป็นการสูบน้ำเข้านา การไถ นะครับการตีเทือกด้วยขลุบนะครับ การลูบเทือกหรือไม้ปรับระดับสุดท้ายด้วยการชักร่องนะครับ อันนี้เราปรับนิดนึงก่อนนะครับโนดินก็ ลงพอสมควรนะครับ อันนี้สดๆเลยนะครับ แต่หนีหล่มนี่วิธีการหนีหล่มของนายช่างสำเริงนะครับดูนะครับยกล้อสูงเลยครับ เห็นนะฮะ เราให้ดูนะครับ นี่การชักร่องน้ำนะครับรีด ให้ดูใกล้ๆเลยครับ แบบนี้คือการชักร่องนะครับ นะฮะติดตัวชักร่องนะครับเพื่อเป็นการรีดน้ำนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่ในการที่จะทำนาตมนะครับ ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ดูนี่คือการชักร่องนะครับ แบบนี้เลยครับ เห็นไหมฮะสวยมากเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำนาตมในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะทำการหว่านนะครับ หลายพื้นที่ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับหรือบางที่ก็ น้ำเยอะแล้วนะครับก็ ต้องทำนาตมก็สามารถที่จะใช้ Newtech Tractor ทำได้หลายๆขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรถเลย จะเห็นตัวช่องร่องเห็นไหมครับนี่คือร่อง ที่เราชักไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายลง YouTube นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Facebook กันต่อนะครับ